สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการไซไฟไซฟิล์มหนังวิทย์พลิกโลกค่ะ และในวันนี้นะคะเราจะมาร่วมพูดคุยในหัวข้อเรื่อง วิทยาศาสตร์ยุคใหม่มีผลอย่างไรกับเราในโลกปัจจุบัน จะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sci-Fi Sci Film หนังวิทย์พลิกโลก รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับความมหัศจรรย์ของวิทยาศาสตร์ ผ่านทางแนวคิดบนแผ่นฟิล์มกันนะครับ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญ 2 ท่านที่จะมาร่วมพูดคุยถึงความมหัศจรรย์ของวิทยาศาสตร์และภาพยนตร์ ท่านแรกนะครับ คุณสาครชนะไพฑูรย์นะครับ รองผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับ ส่วนท่านที่2นะครับเป็นทั้งผู้กำกับและ ประธานกรรมการบริษัท Cinefarm Post Production พี่โน้ตพรรณพันธ์ทรงขำครับ
คุณสาครชนะไพฑูรย์รองผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ผู้ที่มีความหลงใหลในโลกของภาพยนตร์ และหลงรักโลกของวิทยาศาสตร์ และคิดว่าสองสิ่งนี้จะช่วยพัฒนาวิทยาศาสตร์ไทยให้ก้าวไกลสู่ระดับโลก พี่โน้ตพรรณพันธ์ทรงขำคลุกคลีอยู่กับงานเบื้องหลังภาพยนตร์ไทยชั้นนำหลากหลายเรื่อง สัมผัสมาทั้งงานโปรดิวเซอร์ งานตัดต่อ เป็นผู้ช่วยผู้กำกับ กระทั่งก้าวขึ้นมาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ไทยสายเลือดใหม่ ที่ผลงานน่าจับตามอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ท่านรองครับ วิทยาศาสตร์ยุคใหม่เนี่ย มีผลยังไงต่อโลกของเราและประเทศของเราบ้างครับ
อย่างผมว่าวิทยาศาสตร์เป็นตัวขับเคลื่อนโลก
ครับ
นะครับวิทยาศาสตร์เนี่ยอยู่ในทุกมุมนะครับไม่ถึงว่า นวัตกรรมต่างๆเนี่ยโทรศัพท์มือถือเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยการเดินทางนะครับระบบรถไฟระบบอะไรเนี่ยล้วนแต่อาศัยวิทยาศาสตร์ทั้งนั้น
ครับ ครับ
แล้วก็เชื่อมโลกติดต่อกันได้มากขึ้นโลกนี้กำลังจะก้าวสู่ยุคดิจิตอลที่เขาพูดถึงนั่นก็เป็นวิทยาศาสตร์ส่วนประเทศไทยเนี่ยรัฐบาลเพิ่งตัดสินใจว่ากระทรวงวิทย์เนี่ยต้องอยู่กระทรวงเศรษฐกิจ
ครับ ครับ
นะฮะแสดงว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยจะเป็นข้อต่อระหว่างเศรษฐกิจกับสังคมละ
อืม
เราจะไปขับเคลื่อนให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆพัฒนาประเทศใหม่ๆก็วิทยาศาสตร์เราจะทำให้สังคมเนี่ยอยู่ดีกินดี รักษาโรคต่างๆก็วิทยาศาสตร์
ครับ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่วิทยาศาสตร์อยู่ตรงนี้สำคัญมากครับ
ยุคดิจิทัลเนี่ยจะมีผลยังไงกับประเทศของเราบ้างครับ
คือแต่ก่อนเนี่ยเราพูดถึงยุค ICT
ครับ
นี่คือว่าเราต้องอยู่ที่บ้านหน้าคอมพิวเตอร์แล้วจะเชื่อมกับโลกก็ต้องไปอยู่คอมพิวเตอร์ตอนนี้เราใช้โทรศัพท์มือถืออันเดียวนะครับ
ฮะ
ครับ
ไปที่ไหนก็ได้เช็คอินโรงแรมไปขึ้นเครื่องบินไปหาหมอ
ครับผม
จะซื้อของก็ผ่านโทรศัพท์มือถือได้หมด
ครับ
นั่นหมายความว่าไม่ว่าอยู่ที่ไหนในมุมไหนของโลกนี่
อืม
ด้วย network ด้วยอะไรต่างๆทำให้เรานี่ติดต่อกันได้ตลอดเวลา
ครับ
โลกไม่เคยหลับอีกต่อไป ฉะนั้นถ้าเราปรับตัวอย่างนี้ปุ๊บจะเห็นวิทยาศาสตร์มีความสำคัญ
อืม ครับ
ดูภาพยนตร์ก็ยังดูได้ตอนนี้นะครับดูในมือถือครับ
ครับผมแล้ววิทยาศาสตร์มีผลยังไงกับโลกของภาพยนตร์บ้างครับ
จริงๆแล้วบอกว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยมีผลตั้งแต่แรกเริ่มที่สร้างภาพยนตร์เลย
ครับ
ภาพยนตร์เป็นศาสตร์อย่างที่รวมระหว่างศิลปะกับวิทยาศาสตร์
อืม
ครั้งแรกที่มีภาพยนตร์บนแผ่นฟิล์มเลยนะฮะก็คือนั่นคือต้องใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาเพราะว่าคนเขาอยากจะบันทึกภาพเคลื่อนไหวก็ต้องคิดระบบมาคือเนี่ยคือการใช้วิทยาศาสตร์ละอาจจะมาเลยเริ่มมีการใช้ศิลปะภาพยนตร์เข้ามา
อืม ครับ
แล้วก็ยังมีวิทยาศาสตร์พัฒนามาเรื่อยๆอย่างเราเห็นแบบยุคหนึ่งที่เราใช้ฟิล์มใช่ไหมฮะแล้วพอมายุคนี้ โลกมันเปลี่ยนวิทยาศาสตร์เปลี่ยนเรา
นะครับ
ครับ
ใช้ดิจิตอลหมดแล้ว
คือทำให้หนังเนี่ยดีขึ้นเช่น
อืม
พัฒนาระบบการถ่ายทำตอนนี้หนัง3มิติ4มิติ2มิติอะไรต่างๆนี่
ใช่
อืม
เริ่มมาเยอะขึ้นเป็น simulator แล้วตอนนี้นะ
ครับผม
ใช่ครับ
ครับคือ4มิติแล้ว
อืมครับ
นะครับ แบบที่2เป็นตัวขับเคลื่อนในเรื่องราวของหนัง
ครับ
เช่นผมยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งนะชัดๆที่ทุกคนรู้ก็คือเรื่องของ อวต
อ่า
อืม
ารเรื่องแรกคือพูดถึงหนัง3มิติได้เลย
ครับ
นะครับอันที่2เนี่ยเอาเรื่องวิทยาศาสตร์ไปขับเคลื่อนเช่นว่าคนที่จะมาทำไมพระเอกถึงต้องมาแทนพี่ชายเพราะเป็นแฝด identical twin ก็คือว่าคนอื่นมาแทนไม่ได้ต
ใช่
DNA
้องอยู่ในแฝดไข่เดียวกันใบเดียวกันถึงจะเข้าไปสวมในวิญญาณของตัวมนุษย์ต่างดาวได้เห็นไหมนะ
อืม ครับ
อันที่3คือพูดถึงเรื่องวิทยาศาสตร์ในอนาคตคือเราไปมนุษย์ต่างเราไปต่างดาวเราไปหาทรัพยากรเนื่องจากประเทศโลกเรานี่ทรัพยากรไม่พอใช้แล้วต้องไปดึงทรัพยากรจากนอกโลกมาใช้เห็นไหมอันนี้คือเป็นวิทยาศาสตร์ที่บอกถึง3เรื่องของโลกภาพยนตร์1เทคนิคในการถ่ายทำเทคนิคในการให้เห็นภาพ
ครับ ครับ ครับ
อันที่2คือเอาไปขับเคลื่อนเรื่องราวอันที่3คือทำนายอนาคตให้เห็นว่าจินตนาการของอนาคตอาจจะเป็นอย่างนี้
อืม เรามีพัฒนาการต่างๆขึ้นในโลกของเราเนี่ยเกิดจากการต่อยอดจินตนาการใช่หรือไม่ครับ
ครับ ผมเชื่ออย่างนั้น
อืม
ผมเชื่อตั้งแต่การแต่งนิยายของจูนเวิร์นแล้ว
อืม
นะครับผมเชื่อว่า ตอนจูนเวิร์นเขียนนิยายนี่คนไปดวงจันทร์ยังไม่ได้คนยังไม่ลงใต้ทะเล 20,000 โยชน์แต่สุดท้ายเนี่ยด้วยจินตนาการตรงนี้มันทำให้เกิดการขับเคลื่อนนักวิทยาศาสตร์ก็ค้นคว้าไปเรื่อยอะไรไปเรื่อยเหมือนเราเคยคิดว่าแต่ก่อนนี่
อืม ครับ
ไอ้ก็โทรศัพท์มือถือมันไม่มี
ใช่
เราเดินไปเดินมาพูดได้ไหม ถ้าเกิดสมัยย้อนหลังไป40ปีก่อนเนี่ยเรายังไม่เคยเห็นโทรศัพท์มือถือเราก็ยังใช้เพจเจอร์อยู่นะย้อนไปอีกเราใช้เทเล็กเห็นไหม
ครับ
อืม
ตอนนี้ทุกคนไม่รู้จักเพจเจอร์เทเล็กแล้วนี่คือจินตนาการ
ครับ
ทางวิทยาศาสตร์พอทางวิทยาศาสตร์มาปุ๊บภาพยนตร์เอามาต่อเนี่ยมันจะไปอีกไกลเลยเพราะฉะนั้นภาพยนตร์นี่ทำให้จินตนาการเราเนี่ย
อืม ครับ
สมบูรณ์ขึ้น
ถ้าอย่างนั้นอีกประเด็นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจคือจินตนาการและภาพยนตร์เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงแนวคิดของคนได้
100% เลยเปลี่ยนแปลงได้วันหนึ่งนี่เราเคยเชื่ออย่างหนึ่งแต่ด้วยวิทยาศาสตร์
ครับ
จะทำให้เราเชื่ออีกอย่างหนึ่งได้มันมีภาพยนตร์อยู่เรื่องหนึ่งที่ผมชอบเล่านะครับชื่อ October Sky
อืม
October Sky นี่คือเอาเด็กอยู่ในเหมืองซึ่งมันเป็นเด็กที่มีโอกาสน้อยคือชีวิตเขาต้องเข้าไปในเหมืองอย่างเดียวสุดท้ายนี่มีครูสอนวิทยาศาสตร์คนหนึ่งมาสอนเรื่องจินตนาการว่าเอามาแข่งโครงงานวิทยาศาสตร์ไหมเขาก็เลยคิดเรื่องของจรวด
ครับ อืม
ว่าจรวดนี่ยิงไปปุ๊บมันก็แตกมันก็ไปไม่ได้ไกลนะครับสุดท้ายนี่เขาเลยหาวิธีเอาเชื้อเพลิงเหลวนี่มาใส่แล้วสุดท้ายนี่
ครับ อืม
คำนวณแล้วนี่ไปได้ไกลมาก
อืม
ด้วยจินตนาการตรงนี้เขาประกวดได้ชนะที่สมิธโซเนียนซึ่งถ้าคำว่าชนะสมิธโซเนียนนี่คือว่าโครงงานวิทยาศาสตร์ของเด็กคนไหนนี่ได้ไปชนะนี่ถือว่าสุดยอดในชีวิต
ครับ
สุดท้ายเด็กคนนี้เนี่ย ก็ไปเป็น
ครับ
วิศวกรแต่ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้คนดูหลายๆคนเด็กหลายๆคนรวมทั้งผมด้วยเนี่ย
อืม
ชอบที่จะทำแข่งขันทางวิทยาศาสตร์ชอบที่จะเอามาให้เด็ก
อืม
ได้แข่งขันทางวิทยาศาสตร์
สำหรับหลายๆคนที่มีความฝันว่าอยากจะเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เนี่ยครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่น้องควรจะรู้หรือควรจะมีคืออะไรบ้างครับ
ถ้าเราอยากเป็นผู้กำกับหนังที่ดีอันดับแรกเลยเรา ต้องเล่าเรื่องให้เป็นก่อน
อืม
พูดถึงการเล่าเรื่องเอาแค่การพูดคุยกันให้เป็นก่อนเล่าเรื่องให้ได้แล้วก็ ขาดไปได้คือจินตนาการที่จะเสริมเข้าไป
ใช่ครับ
และที่สำคัญเลยคือการใช้วิทยาศาสตร์ให้เป็นในภาพยนตร์
อืม
บางคนเรามีเครื่องมือมากมายหลายอย่างเลยในภาพยนตร์นี้แต่เราไปหลงกับเทคนิควิทยาศาสตร์ เราเลยลืมพื้นฐานการเล่าเรื่องที่ดี
ครับ
ใช่ครับ
ต้องมีความสามารถในการเล่าเรื่องต้องมีพล็อตที่ดีและเล่าเรื่องให้เข้าใจได้นะครับ
ครับ
จินตนาการสำคัญที่สุด
จินตนาการสำคัญที่สุดสำคัญกว่าเทคโนโลยีด้วยซ้ำ
สำคัญกว่า
ครับผมและตอนนี้ผมก็มีภาพยนตร์สั้นฝีมือของน้องๆระดับอุดมศึกษามาให้ชมกันนะครับแต่ก่อนที่ไปชมกันผมขอโม้ไว้ก่อนว่าฝีมือของน้องๆนั้นไม่ธรรมดาเลยครับ
ต่อกันที่ข่าวของการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิในช่วงหลายปีผ่านมา ได้มีสถิติใหม่ในสภาพอากาศที่มีอุณหภูมิสูงขึ้น และหน้าดินเสื่อมสภาพลงอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผลผลิตทางการเกษตรเสียหาย
กันนะครับว่าโลกของเรานั้นยังคงประสบปัญหาเรื่องมลพิษ จึงส่งผลกระทบให้การปลูกต้นไม้นั้นเกิดขึ้นได้ยาก และในแต่ละวันต้นไม้ก็ยังลดลงอย่างต่อเนื่อง ขณะนี้ก็ยังไม่ทราบว่ารัฐบาลจะมีวิธีแก้ไขอย่างไร ถ้าหากแก้ไขได้จริง จะสามารถแก้ไขวิกฤตครั้งนี้ให้ผ่านพ้นไปได้เมื่อไหร่
ร้าย ส่งผลให้ผู้คน30%ของประชากรทั้งหมด มีอาการป่วยเพิ่มขึ้น และโรคที่ติดอันดับของผู้ป่วยที่มากที่สุดในขณะนี้คือ โรคระบบทางเดินหายใจ ซึ่งเป็นที่น่าตกใจว่า20%ของประชากรทั้งหมดนั้น ป่วยด้วยโรคนี้ทั้งสิ้น ก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกคนจะดูแลรักษาสุขภาพร่างกายกัน
ข่าวด่วนครับ ขณะนี้รัฐบาลได้จัดตั้งหน่วยงานวิจัยและเพาะพันธุ์สิ่งแวดล้อม มารับหน้าที่ในการแก้ไขปัญหาการเจริญเติบโตของป่า เรามาฟังเทปบันทึกเสียงของดร.ชัดดนัย
สวัสดีครับ ผม ดร.ชาติดนัย รับหน้าที่แก้ไขวิกฤตในครั้งนี้ พวกคุณรู้ดีถึงมลพิษที่ส่งผลกระทบในครั้งนี้ ที่ทำให้ประชาชนป่วยเป็นโรคต่างๆ ผมจะพยายามแก้ไขวิกฤตครั้งนี้ให้ได้โดยเร็วที่สุด โดยส่วนตัวของผมก็มีน้องชายที่ป่วยเป็นโรคทางเดินหายใจเช่นกัน และหน่วยงานของผมก็เหลือเวลาไม่มาก ผมสัญญาว่าจะรีบหาวิธีช่วยเหลือทุกคนให้ได้ ผมใช้เวลา 9 ปีในการคิดสูตรหาแร่ธาตุสำคัญในดิน ที่สามารถช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโตเร็วขึ้น แร่ธาตุนี้ผมได้ตั้งชื่อว่าแร่ธาตุ PU ซึ่งพบได้แค่ในดินที่อยู่ตามธรรมชาติที่สมบูรณ์เท่านั้น แต่ปัจจุบันนี้ตามหาดินที่มีแร่ธาตุ PU ยากขึ้น เพราะว่าธรรมชาติที่สมบูรณ์
วิตามินในตอนนี้ค่อนข้างที่จะขาดแคลน
ถูกทำลายไปนานแล้ว
อีกทั้งยังมีราคาที่สูงขึ้น เศรษฐกิจตอนนี้จึงค่อนข้างที่จะย่ำแย่พอสมควร หวังว่าประชาชนทุกท่านจะช่วยกันประหยัดนะครับผม มากันที่ข่าวต่อไปครับ หน่วยงานวิจัยและเพาะพันธุ์สิ่งแวดล้อมที่รัฐบาลได้จัดตั้งขึ้น ได้คิดค้นวิธีที่จะปลูกต้นไม้ได้แล้ว และสามารถแก้วิกฤตครั้งใหญ่ของโลกได้ ซึ่งทางรัฐบาลให้การยืนยันว่า ในไม่ช้าประเทศของเราก็จะสามารถที่จะปลูกต้นไม้ได้ และแน่นอนว่าทางรัฐบาลก็หวังว่าจะได้แก้ไขโรคร้ายที่เกิดขึ้น และภัยพิบัติต่างๆ ก็จะหมดไปครับผม
ว่าไงคุณชาร์ต ผมยังไม่เห็นผลงานของคุณเลย หวังว่าผมจะได้เห็นผลงานของคุณในเร็วนี้ หวังว่าคุณคงไม่ลืมข้อตกลงของเรา
ครับผม
พี่ชาติพี่
มีอะไรวันนี้
พี่ชาตินี่จะครบกำหนด10 ปีของเราแล้วนะพี่ รัฐบาลส่งข้อความด่วนมาบอกว่า อุปกรณ์และเมล็ดทั้งหมดที่เรามีอยู่อ่ะมันเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะพี่ โอเค
นี่ต้นไม้ชุดสุดท้ายแล้วใช่ไหมเนี่ย เนื่องจากเวลาของผมเหลือน้อยลงทุกที และเมล็ดพันธุ์ที่จำกัด สถานที่ที่ผมกำลังจะไป ผมคิดว่าน่าจะอุดมสมบูรณ์ที่สุดแล้ว ทาม พี่ขอโทษนะ ที่พี่ทำไม่สำเร็จ
ไม่ต้องคิดมากหรอกครับพี่ ผมไม่เป็นไรหรอก
พี่หามันไม่เจอ
พี่ยังหามันอยู่เหรอ นึกถึงสมัยก่อนสิครับ สมัยที่เรายังปลูกต้นไม้ที่ไหนก็ได้ พี่ก็ลองมองรอบๆตัวพี่ดูสิ
ทาม พี่ไปก่อนนะ
ตอนนี้ผมอยู่กับน้องๆทีมดิษพงศ์ Dream Team นะครับ เจ้าของผลงาน Tree of Savior ที่คว้ารางวัลยอดเยี่ยมโครงการภาพยนตร์สั้นวิทยาศาสตร์ Short Science Film ระดับอุดมศึกษานะครับ เรามาทำความรู้จักน้องๆกันเลยดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่
สวัสดีครับ ผมชื่อสุรพงษ์เหลืองลานนานะครับ มาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อฉัตรพลประสบโชคชัยนะครับ มาจากเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเหมือนกันครับ
เป็นยังไงบ้างประสบการณ์ในการทำภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้ครับ
ผมว่ามันท้าทายดีนะครับ เพราะว่าการประกวดทั่วไปมันก็ ไม่ค่อยแบบมีในแนวทางของหนังเรื่องของไซไฟมากเท่าไหร่ครับ
ครับ
ก็ดีครับที่มีโครงการนี้มาให้ทำมันท้าทายดีครับ
แล้วความยากง่ายในการทำภาพยนตร์วิทยาศาสตร์นะครับ
อยู่ที่เรื่องบทเลยครับ
ครับผม
ทุกอย่างต้องมีเหตุผลมีเหตุผลทุกอย่างครับ
ครับ
มันยากตรงนี้นะครับ
ก่อนที่ทำหนังเนี่ยได้มีการอบรมด้วย
ครับ มันก็เป็นเหมือนกับแบบเพิ่มเติมความรู้ของตัวเองเข้าไปครับจากเดิมที่มีอยู่แล้ว
ครับผม
ก็เป็นในเรื่องของประสบการณ์ของผู้มีประสบการณ์มาเล่าให้ฟังมากกว่าครับว่าวิธีการทำวิธีการตัดต่ออะไรเงี้ยแล้วก็ได้มี
ครับ
แลกเปลี่ยนกับเพื่อนต่างมหาลัยใน
อืม
5 วันนั้นนะครับ
ครับผมตอนที่ท่านลองคิดโครงการนี้ขึ้นมาครับท่านมุ่งหวังอะไรจากโครงการนี้บ้างครับ
ครับ อันแรกก่อนคือเราอยากให้มีการสื่อสารทางวิทยาศาสตร์ผ่านภาพยนตร์ให้มากขึ้นแล้วเรามองว่าประเทศไทยเนี่ยยังมีน้อยนั่นคืออันนั้นเสร็จแล้วเราก็จัดโครงการนี้ขึ้นมาเอาน้องๆเข้าไปอบรมนี่มุ่งหวังอีกข้อหนึ่งก็คือว่า
ครับ
เราอยากให้การสื่อสารทางวิทยาศาสตร์ต้องไม่ผิด
อืม
งั้นเราเลยคิดว่าเอาไปอบรมแล้วใครจะทำเรื่องอะไรเนี่ยเราก็จะสอนวิทยาศาสตร์เรื่องนั้นให้เลย
ครับ
เอาผู้เชี่ยวชาญนักวิทยาศาสตร์มาคุยด้วยเลยเพื่อคุณจะได้สื่อสารแล้วไม่ถูกไม่ผิดอันนี้คือสิ่งที่สำคัญ
อืม จากการที่ได้ชม
ครับ
หลายๆเรื่องแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับท่าน
คือสำหรับคนจัดนะครับเราถือว่าทุกเรื่องดีหมด
ครับ
แล้วทุกเรื่องคือได้รับชัยชนะหมดแค่ได้มาออกอากาศแค่ได้มาส่งเนี่ยผมถือว่าชนะแล้ว
อืม ครับ
ได้มีเวทีให้กับแล้วแต่ถ้าพูดถึงหนังของน้องๆเนี่ยผมยังให้คอมเมนต์นะฮะว่าผมยังอยากให้ตัดต่อให้กระชับกว่านี้
ฟังไว้ฟังไว้ฟังไว้
ดู คือตัดต่อบางครั้งเราต้องอดทนที่จะดูนิดหนึ่งเข้าใจความรู้สึกของคนดูนะหนังมันต้องกระชับเพราะสมัยนี้เนี่ยมันต้องเร็ว
<laughs> ครับ อืม
แต่การสื่อสารดีๆแล้วสื่อดีครับเขาเอาเรื่องคำว่าหญ้าปากคอกมาอธิบายใหม่
อืม
<laughs> นะครับอันนี้คือประเด็นที่ผมสรุปได้เลยว่าหญ้าปากคอกแล้วตามดูตลอดนี่คือสำหรับเรื่องนี้แต่อีกเรื่องนึงที่อยากจะพูดถึงและให้เครดิตก็คือเรื่องเกี่ยวกับซอมบี้
ครับ อ๋อ
กินหมูกระทะ
กินหมูกระทะโอเคครับ
อันนั้นสุดยอดเหมือนกันครับ
พ่ออยู่ไหนอะพ่อช่วยหนูด้วย
ไม่ต้องกลัวปลอดภัยแล้วออยปลอดภัยแล้วลูกนะ
อยากจะให้น้องชุดนี้ได้รางวัลด้วยเหมือนกันคือภาษาหนังนี่โอเคแล้ว
ครับ ครับ
คือเป็นหนังทันสมัยสากลเลยแหละออกมานี่ดูทุกอย่างอีกเรื่องนึงผมชอบก็คือการให้คอนเทนต์ทางวิทยาศาสตร์
ครับ ครับ
คือเรื่องมนุษย์ต่างดาวที่เป็นผู้หญิงมีความรักกันนะ
อ๋อ
แล้วก็มีครูมาอธิบายตอนห้องเรียนชอบมากครูอธิบายเรื่องจักรวาลเรื่องอะไรแล้วเรื่องการสื่อสารเรื่องอะไร
ครับ
ดาวพลูโตเนี่ยถูกค้นพบโดยฟรายวิลเลียมทอมบอเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2473 หรือถ้าจะคิดเป็นคริสตศักราชก็เอาไปบวกลบคูณหารกับ 543 เอาเองนะ
การส่งสัญญาณครั้งที่ 1547 ล้มเหลว
แต่ทุกเรื่องนี้ถ้ากระชับกว่านี้ผมว่าสุดยอดครับ
ที่ชอบทุกเรื่องเลยคือเด็กๆทุกคนเขายังไม่ลืมเรื่องความสัมพันธ์ของมนุษย์
อืม
นี่คือต่อให้วิทยาศาสตร์เราก้าวหน้าแค่ไหนอ่ะแต่ถ้าความสัมพันธ์ของมนุษย์เราล้มเหลวอ่ะ
ครับ
โลกเราจะพัง
ครับ
แต่ทุกเรื่องเรามีความสัมพันธ์อย่างหนังของน้องเนี่ยของพันธ์ของพี่กับน้อง
ครับ
มันเลยดูแบบทำให้หนังมันอบอุ่นขึ้นนะ
ครับ
แต่ที่เหลือมันก็เป็นเรื่องของการพัฒนาด้านเทคนิคเนาะเทคนิคการถ่ายทำเรื่องประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
อะไรคือสิ่งที่สำคัญถ้าน้องๆทั้งสองคนนักสร้างภาพยนตร์รุ่นใหม่
ครับ
อยากจะเป็นนักสร้างภาพยนตร์ที่ดี
ครับ
แล้วประสบความสำเร็จ
ครับ
ครับผม
คือก่อนอื่นเนี่ยผมอยากฝากถึงสังคมไทยก่อนว่าสังคมไทยต้องเปิดนะครับแล้วรับเรื่องทางวิทยาศาสตร์ให้มากขึ้น
ครับผม
นะแล้วก็ให้โอกาสกับน้องๆทุกคนนะครับที่จะผลิตขึ้นมาแล้วก็มีเวทีให้เขาออกซึ่งตอนนี้เรามองเห็นว่าในที่ฐานะที่ทำงานนี้ผมมองเห็นว่าเวทีนี้ยังน้อยอยู่
อืม ครับผม
เราถึงลุกขึ้นมาว่าเราจะทำเวทีในการประกวดภาพยนตร์วิทยาศาสตร์เปิดให้น้องๆเนี่ยได้มีเวที
ครับ
อันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองเมื่อมีเวทีแล้วเนี่ยหน้าที่ต่อไปของสังคมคือช่วยสนับสนุนเขา ช่วยให้เขาเนี่ยได้ต่อไปแต่ขอให้มีหลักการเหตุผลและเอาวิทยาศาสตร์แทรกเข้าไปให้กับนักเรียนให้กับเยาวชนให้กับสังคมไทยซึ่งตอนนี้กำลังต้องการความเป็นวิทยาศาสตร์เยอะเนี่ยเข้าไปผมอยากจะฝากความหวังไว้น้องๆชุดนี้ นะครับว่าช่วยทำอย่างนี้ให้หน่อย
ดูหนังเกือบทุกเรื่องแล้วรู้สึกว่าเรามีความหวังกับคนทำหนังรุ่นใหม่
ครับ
คือด้วยต้องยอมรับส่วนตัวพี่เป็นคนทำหนังในเชิงศิลปะจ๋ามากเลย พี่ละเลยเรื่องวิทยาศาสตร์ไปเยอะแล้วพอกลับมาดูหนังที่น้องผ่านกระบวนคิดในเชิงวิทยาศาสตร์มาเนี่ย สิ่งเนี้ยที่ผู้กำกับในคนรุ่นพี่อ่ะละเลยไปในบางเรื่อง
อืม
เราไปใส่ใจเรื่องอารมณ์เรื่องอะไรหลายๆอย่างจนบางครั้งแบบเหตุและผลที่ทำให้คนดูเชื่ออันดับแรกเลยของการทำหนังคือให้คนดูเชื่อในสิ่งที่เราจะเล่า
อืม
นี่คือวิทยาศาสตร์ พอมีเหตุผลทำให้คนดูเชื่อได้นี่คือวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นทำต่อไปนี่คือความหวังของหนังไทย
ครับผม
ภาพยนตร์ทำให้ คนดูมีโอกาสที่จะเรียนรู้ได้มากเป็นพื้นที่ที่คนจะได้ ลองสำรวจจินตนาการของตัวเองและจินตนาการของผู้อื่นนะครับ ทำให้ตัวของเรานั้น พัฒนายิ่งขึ้นทั้งในความคิดแล้วก็ทั้งในวิธีการทำงานของเรา นะครับวันนี้ก็อยากจะขอขอบคุณนะครับพี่ๆทั้งสองคนนะครับที่มาร่วมให้ความรู้ในวันนี้และขอบคุณน้องๆด้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดี ครับ
ครับผม จากความชอบในฐานะผู้ดูสู่การพัฒนาความสามารถเพื่อจะเป็นผู้บอกเล่าจินตนาการของตัวเองนั้น ต้องใช้การบ่มเพาะความรักความรู้และประสบการณ์ การที่เราอยากจะมีนักวิทยาศาสตร์ไทยที่ไปยืนอยู่เคียงข้างนักวิทยาศาสตร์ระดับสากลนั้น เราก็จำเป็นที่จะต้องบ่มเพาะความรักความรู้และประสบการณ์เช่นกันนะครับนี่เป็นสิ่งที่เราไม่ควรรีรอ มาร่วมเปิดมุมมองวิทยาศาสตร์ผ่านมุมมองของโลกภาพยนตร์กันได้ไหม กับรายการ Sci-Fi Sci Film หนังวิทย์พลิกโลกวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
และนี่นะคะก็เป็นสาระดีๆจากรายการ Sci-Fi Sci Film หนังวิทย์พลิกโลกค่ะ และครั้งหน้าเราจะมาร่วมพูดคุยในหัวข้ออะไรกันอีก ห้ามพลาดนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ